ค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้ากะปีไปตัดต้นไม้ให้เขา ป้ากะปีกับลุงนพรไปตัดต้นไม้ให้เขา กลับมาบ้านค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ มาพ้ออันดอกแคบ้านเฮา บานหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย บานหลาย คันสิปล่อยให้เก็บมื้ออื่นนี่ ก็คือสิร่วงหล่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกะปีก็สิเก็บเอาตอนนี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพียบานค่ะ ค่ะ บานเต็มต้นเลย พ่อแม่พี่น้องค่ะ บานเต็มต้นเลย ก็สิแกงส้มตั๊ว พ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้ผักอันนั่นมา ไปตัดอันต้นไอ้อิหยังมะรุมให้เขามา พ่อแม่พี่น้องก็ได้ยอดมะหลอกมะรุมมา ก็สิเอามาแกงรวมกันตื่มกันล่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ยอดมะรุมค่ะ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย น่ะ เพิ่นเหี่ย เหี่ยลงพื้นก็มี พ่อแม่พี่น้องค่ะ เพิ่นบาน เพิ่นนั่น เฮาบ่ได้เก็บเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบาน เพิ่นบาน เพิ่นบานหลาย ก็เหี่ยลงพื้น พ่อแม่พี่น้อง พี้ค่ะ เก็บดอกเก็บหยัง เห็นเขาเจ้าว่า เพิ่นก็สิแตกแบบแฮ่งเฮาแฮ่งเก็บเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็แฮ่งสิแตกยอดแตกดอกออก ป้าตุ้ยกะปี มีอันปลากระป๋อง ก็สิแกงส้มปลากระป๋องนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง แกะได้ปลากระป๋องวันพ่อมาเนาะ ผู้ละแพ็คกับคุณลุงนพพรค่ะ ก็สิแกงส้มใส่ปลากระป๋องตั๊ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้ะ ค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเด็ดเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ซะก่อน พ่อแม่พี่น้องค่ะ เด็ดเอา ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็ได้เก็บแนวนั้นอยู่ เก็บแนวนี้กินเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เก็บอยู่เก็บกินไป พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ เก็บอยู่เก็บกินไปค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เก็บอยู่เก็บกินไป พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ นี่ นี่ โอ้ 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 นี่ ค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เก็บอยู่เก็บกินไป เดี๋ยว ป้าตุ้ยกระปี๋เอาไว้ โอ้ เลยสิตาย เลยสิตาย หิน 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 พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแนม โอ้ แนมหนึ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง แนม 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 แนมหนึ่ง เหยียบอีหยังบ่ นี่ พ่อแม่พี่น้อง วิถีอันบ้านเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง วิถีบ้านเฮาค่ะ วิถีบ้านเฮาค่ะ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ เก็บอยู่เก็บกินไป พ่อแม่พี่น้อง จ้ะ แม่นเฮาบ่ได้ขาย พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้กิน เฮาบ่ต้องได้ไปเสียเงินซื้อ พ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องได้ไปเสียเงินซื้อ ค่ะ เฮาบ่ อันนี้ เฮาเสียเงินซื้อ นี่ ยอดเพิ่น พ่อแม่พี่น้องค่ะ ยอด มีดอกน้อยดอกหยังอีกเพียบเด้ พ่อแม่พี่น้อง ดอกตูมดอกหยังค่ะ นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ได้ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ได้แกงถ้วยหนึ่งตั๊ว พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ ค่ะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ ได้แกงถ้วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ดอกแคเนาะ นี่ นี่ ได้แกงถ้วยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ได้แกงถ้วยหนึ่งอยู่ จ้ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง เก็บดอกแคแกงมื้ออื่นค่ะ ค่ะ